วิชานักสืบชุมชนขอเสนอเรื่องราวภูมิปัญญาท้องถิ่น ประวัติศาสตร์คุกธารโต เรือนจำกลางภาคธารโตยะลา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2438 ร่วมสมัยเดียวกับทัณฑสถานเกาะตะรุเตา จังหวัดสตูล เป็นหนึ่งในสถานที่คุมของนักโทษทางการเมือง และนักโทษคดีอุกฉกรรจ์ที่ถูกส่งมาจากทั่วประเทศ ภูมิประเทศและอาณาเขตของเรือนจำ มีพื้นที่จำนวน 25,000 ไร่ เป็นป่าทึบเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อย มีลำธารไหลผ่าน น้ำในลำธารเต็มไปด้วยเชื้อไข้มาลาเรีย มีถนนลาดยางมะตอย เพียงสายเดียว จากจังหวัดยะลา ผ่านอำเภอธารโต เข้าอำเภอเบตง รถวิ่งเข้าออกน้อยมาก บางวันไม่มีเลย ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและไข้ป่า ความทึบของป่าทำให้นักโทษไม่สามารถหลบหนีได้ เคยมีนักโทษหลบหนีไป 5 วัน หมดเสบียงไปไหนไม่รอด ต้องกลับเรือนจำ ภายในเรือนจำ มีโรงเลื่อย โรงครัว เรือนขัง โรงเลี้ยงอาหาร ทางเรือนจำ มีเครื่องจักรไอน้ำสำหรับโรงเลื่อยและปั่นไฟใช้เอง มีรถแทรกเตอร์ใช้งาน มีร้านค้าแบบสหกรณ์สำหรับนักโทษ และผู้คุมอีกด้วย ความเป็นอยู่ของนักโทษที่นี่อยู่กันค่อนข้างอิสระ มีเพียงนักโทษที่ความประพฤติไม่ดีเท่านั้นที่ถูกตีตรวน นักโทษส่วนใหญ่ไม่เกเร และมีโทษเหลือประมาณ 5-6 ปี ทุกคนต้องทำงานประจำวัน ส่วนใหญ่ทำงานไม้ เช่น ไม้หมอน ทำเสาโทรเลข ทำถนนจากธารโต ไปยังอำเภอเบตง ตัดหวายป่า เผาถ่าน ทำสวนส้ม ปลูกยางพารา ทำฝิ่น และเคี่ยวน้ำตาล ทัณฑสถานธารโต ได้เปิดทำการมาจนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช 2499 จึงถูกยกเลิก ในสมัยจอมพล ป.พิบูลสงคราม เพื่อนำไปจัดตั้งเป็นนิคมสร้างตนเอง รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 22 ปี มีผู้บัญชาการจำนวน 3 คน คือ นายสงวน ตุลารักษ์ นายขุนนิยม บานสาร และนายเจือ บุญวงรักษ์ พิพิธภัณฑ์คุกธารโตจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2553 โดยใช้อาคารโรงครัวเก่าของคุกธารโตซึ่งอยู่ในบริเวณโรงเรียนบ้านนิคมสร้างตนเองธารโตเป็นที่ตั้งพิพิธภัณฑ์ หลังจากนั้นได้รับการแต่งตั้งเป็นศูนย์วัฒนธรรมในปีพุทธศักราช 2555 ปัจจุบันยังมีร่องรอยต่างๆของทัณฑสถานธารโตปรากฏอยู่ เช่น โรงครัว โรงนอน โซ่ตรวน ซากอิฐเตา เคี่ยว น้ำตาล และอดีตนักโทษที่เคยถูกคุมขัง ซึ่งยังปักหลักประกอบอาชีพ มีครอบครัวอยู่ในอำเภอธารโตจนถึงขณะนี้